เบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์ข้อความหลังแก๊งสปีดโบ๊ทออกรายการโหนกระแส เป็นอีกคนหนึ่งที่หัวใจสลายไม่แพ้กันคือเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโมนิดา หลังจากที่แฟนสาวเสียชีวิตกระทันหันจากเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในอินสตาแกรมของเบิร์ดก็ยังโพสต์ภาพความทรงจำและเรื่องราวต่างๆของแตงโมอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า เบิร์ดแฟนแตงโมก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่าน ไอ จี Story ซึ่งเป็นข้อความที่หนุ่มกรรชัยได้พูดไว้ในรายการโหนกระแสพร้อมทั้งแปะรูปหัวใจสีดำ หลังเพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสี่คนซึ่งได้แก่ปอ กระติกแซนและจ๊อบไปร่วมรายการ โดยภาพข้อความที่เขียนระบุว่าถ้าโมอยู่ตรงนั้นโมจะไม่ไปไหนจะไม่ทิ้งเพื่อนเผลอๆโมอาจจะโดดน้ำลงไปช่วยเพื่อนเลยแฮชแท็กโหนกระแสซึ่งถือว่าเป็นข้อความน่าคิดมากๆขณะที่ในโลกโซเชียลต่างเห็นด้วยกับข้อความดังกล่าวเป็นจำนวนมาก